สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ การเรียนวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อีกเหมือนเดิมนะครับ คุณครูวัชรนนท์แก้วคำลานะครับ ครูผู้สอนในรายวิชานี้ ก็ เราได้ดูคลิปเกี่ยวกับ กล้องจุลทรรศน์ไปแล้วใช่ไหมทีนี้ครูให้ใบงานนักเรียนไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าในใบงานที่ครูให้ทำน่ะครูให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีแนวตอบยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะครับ อ่ะสำหรับใน ใบงานของเรานะครับ เป็น ใบความรู้ในเรื่องของ อ่ากล้องจุลทรรศน์ใช่ไหม นะครับ ในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเขาบอกว่า ในการศึกษาเรื่องเซลล์เนี่ยเนื่องจากว่าเซลล์ของเราเนี่ยนะครับมันมีขนาดเล็กมากๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่จะต้องขยายตัวเซลล์เนี่ยให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือ กล้องจุลทรรศน์นั่นเอง ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า ไมโครสโคปนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็จะมีสองชนิดใช่ไหมคือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง แล้วก็กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ทีนี้วันนี้เป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะครับ ก็ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์เนี่ยครูอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาทบทวนกันหน่อยนะครับ ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ก็จะเริ่มจากลำกล้องใช่ไหม นะครับ มีลำกล้องของกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็มี อาร์มหรือแขนนะครับ สามเป็นแท่นวางวัตถุใช่ไหมที่หนีบสไลด์นะครับ ฐานของกล้องนะครับ ในห้องปฏิบัติการเนี่ยข้อหกนะครับ มันจะไม่ใช่กระจกนะ มันจะเป็น เป็นซอสนะครับ หรือแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นสวิตช์ไฟเปิดปิด แล้วในห้องปฏิบัติการเราเนี่ย กล้องจุลทรรศน์จะเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบสองตานะครับสองตา นะ อ่ะแล้วก็มีเลนส์รวมแสงนะครับ มีไดอะแฟรมแล้วก็มี adjustment knob นะครับ นะ มี coarse adjustment knob แล้วก็ fine adjustment knob ก็คือที่ครูบอกไปก็คือปุ่มปรับภาพหยาบปุ่มปรับภาพละเอียด แล้วก็เลนส์นะครับ เลนส์ก็จะมีสองชนิดคือเลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้ตาก็คือเลนส์ที่เราส่องเนี่ยนะครับ เลนส์ใกล้วัตถุก็คืออยู่ที่แท่นนะครับ แล้วไอ้เจ้า เลนส์ใกล้วัตถุของเราเนี่ยนะครับ เนี่ยเลนส์ใกล้วัตถุของเราเนี่ยก็จะมีกำลังขยายตั้งแต่ สี่เอ็กซ์ นะครับ สิบเอ็กซ์ สี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับ ในส่วนที่เป็น หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะขยายด้วย <coughs> อาจจะต้องใช้น้ำมันนะครับ โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ที่ เราพูดตะกี้นี้นะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับอันแรกเลยก็คือตัว ลำกล้องใช่ปะ นะครับตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยก็จะเป็นเลนส์ใกล้ตานะครับ อ่ะเสร็จแล้วจากเลนส์ใกล้ตาก็จะมาที่เนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุใช่ไหม ตรงนี้เป็น arm หรือว่าแขนของ ของมันนะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ย arm นะครับแล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นแท่นวางวัตถุเนี่ยเห็นไหมสีดำๆนะครับ มี clamp หนีบสไลด์ใช่ไหม อ่ามีปุ่มใหญ่ๆตัวนี้เราเรียกว่า อ่า coarse adjustment knob นะครับปุ่มใหญ่ๆนี้นะครับ เราเรียกว่า coarse adjustment knob ก็คือปุ่มปรับภาพหยาบแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มปรับภาพละเอียดนะครับมีแคมหนีบสไลด์แล้วก็เอาสไลด์วางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟหรือว่าซอสที่ครูบอกนะครับเป็นแหล่งกำเนิดแสงเราก็เปิดสวิตช์ข้างล่างตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์มันก็จะมีแสง แล้วก็จะมีตัว ไดอะแฟรมทำหน้าที่ในการรวมแสงแล้วก็ส่งผ่านไปตรงนี้ นะครับส่วนเลนส์เนี่ยนะครับมันก็จะมีสั้นแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับที่ตัวเลนส์เนี่ยมันจะมีสีด้วยนะ เดี๋ยว ตอนครูรีวิวกล้องจุลทรรศน์เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ อ่ะอันนี้คือส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นะครับแล้วบริเวณนี้เนี่ย มันก็จะหมุนได้เพื่อเราเราจะเปลี่ยน ตัวกำลังขยายของมันนะนะครับจาก สี่เอ็กซ์ เป็น สิบ <coughs> เป็น สิบเอ็กซ์ อ่ะเนี่ยนะครับ เห็นปะเนี่ยจาก สี่เอ็กซ์ ไปเป็น สิบเอ็กซ์ จาก สิบเอ็กซ์ ไปเป็น สี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็จาก สี่สิบเอ็กซ์ ไปเป็น หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับยิ่งกำลังขยายเยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะครับตัวเลนส์เนี่ยมันก็จะยิ่งยาวขึ้นมากเท่านั้นเนาะ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับแล้วมันก็จะเขียน ไว้ที่ตรงนี้ว่าอย่างตัวนี้ก็คือ สี่เอ็กซ์ นะครับนี่คือกำลังขยายของมัน นะครับ โอเคอันนี้ก็คือส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นะครับอันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับเราก็จะหมุนไอ้เจ้านี่ก่อน นะครับหมุนไอ้เจ้าเลนส์ใกล้ เขาเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยมาที่กำลังขยายต่ำสุดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแท่นตัวนี้ปรับขึ้นไปให้สูงสุดเลยนะครับ แล้วเราก็ส่องเปิดไฟนะครับแล้วก็เอาสไลด์วาง แล้วก็ส่องนะครับ แล้วก็ปรับตัว Coarse Adjustment Knob ให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ โอเคนะหลังจากนั้นก็ ค่อยปรับไฟล์นิดนึงนะครับ ให้ภาพมันเห็นชัดที่สุดนะครับ โอเคนะ แล้วก็ถ้าเห็นชัดแล้วเราก็ค่อยเลื่อนตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเลนส์ใกล้วัตถุให้มีกำลังขยายใหญ่ขึ้น แล้วค่อยมาปรับตัวไฟล์ adjustment knob อีกทีนะครับ อธิบายเนี่ยอย่างเงี้ยนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวต้องเห็นกล้องจุลทรรศน์จริงๆนะครับ เดี๋ยวครูไปโรงเรียนและเดี๋ยวครูไปรีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ในวันนี้เราก็จะมาทำใบงานกันนะครับ ในใบงานของเราเนี่ยก็จะพูดถึงส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นะ อ่ะ ครูก็อธิบายไปแล้วใช่ไหม อ่า นักเรียนก็น่าจะทำกันได้นะครับ อืม นะครับ ใช่ไหม อือฮึ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับนักเรียน ตรงนี้นะ อ่ะ ครู ไม่เขียนให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นตัว อ่า เลนส์ใกล้วัตถุใช่ไหม อ่า เลนส์ใกล้ตานะครับ อ่า เลนส์ใกล้ตา โอเคไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นกระบอกเลนส์นะครับ นะ กระบอกเลนส์นะครับ โอเคไหม อ่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ อันนี้คือมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะ อันนี้ครูเอามาให้ดูหลายๆแบบนะครับ กระจกก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดอะแฟรมเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นวางสไลด์ นะครับ โอเคนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลน เลนใกล้วัตถุนะครับ นะครับ เลนใกล้วัตถุ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว arm นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว base มันนะครับ ตัวฐานมันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องจุลทรรศน์อย่างง่าย เราจะเจอกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ใน ในเขาเรียกอะไรนะ ในห้องปฏิบัติการสมัยเก่า สมัยใหม่เนี่ย มันจะไม่เป็นกล้องตัวนี้แล้วนะ นะครับ แต่ตัวนี้เอามาให้ดูว่าในสมัยก่อนเขาใช้กันอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นใบงานของนักเรียน นักเรียนก็ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ นะ แล้วส่งครูด้วย เดี๋ยวครูจะตรวจนะครับ ใบงานนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ